เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เป็นวันที่ ค่อนข้างเศร้านิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยนะคะ ก็คือเฟิร์นนะคะ น้องสาวเราจะไปทำงานที่อเมริกาแล้วนะคะ ก็จะไม่มีเพื่อนแล้ว เราก็จะเศร้านิดนึง แล้ววันนี้เราก็มาถึงบ้านช้าแล้วนะคะ สายแล้ว เดี๋ยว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 เราจะพาทุกคนไปส่งน้องเฟิร์นกัน โอเค let's go นี่นะคะ นางก็เตรียมของแล้ว เขียมพร้อมแล้ว เขียมพร้อมแล้วนะคะ นี่นะคะ สมาชิกนะคะ พร้อมแล้ว ทุกคนพร้อม ก็คือรีบมากเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เรามีขวัญถุงให้น้องด้วยนะคะ ไม่ ตั้งแปดเธอ ข้างในมีเนี่ยนี่รับมอบนะคะ ขอให้หาเงินนะคะ มาเข้าบ้านได้เยอะๆนะคะ แล้วก็รวยแล้วก็เลี้ยงพี่มันด้วยนะคะ ทุกคน เราจะได้เอาไปเท่าไหร่นะ แปดเท่าไหร่นะ แปดดอลลาร์นะคะ ก็กลับมาโปะแปดทรงแปดแสนไปเลยนะคะ นะคะทุกคน โอเค เย่ รถมาแล้วค่ะ ไปขนของขึ้นรถ อ่ะ พับมา พับมา ขนของลง ขนของลง ก็นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงโทรหานะคะ ได้ได้มา ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะ ไปทำการตรวจโควิดก่อน ไปห้องน้ำก่อน
เงินสดค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ อันยอง
อะ
ฮะ หนึ่งวิ
เขาแหย่ยังไงคะเขาแหย่ยังไง
หนึ่งวิเท่านั้น
อ่า
แหย่ลงไปจึ๊กลึกมากแล้วก็ตึ๊กตึ๊กเสร็จ
แต่
เจ็บมากเจ็บปะ
เหมือนไม่ได้ตรวจ <laughs> เหมือนไม่ได้ตรวจนะคะ
โอ้ย
ก็ตอนนี้ก็รอผลนะคะ ประมาณเขาบอกว่าสามสิบนาที อืม โอเค
โอเค
อ่ะก็มีเพื่อนมาด้วย เย
มีมาฝาก้เลยค่ะ
นี่ มีความมีของมาฝากอะไรเอ่ย
เฮ้ยหมอนรองคอ
นี
เอาของเรากลับบ้านไปเลยใช้
่ ได้ค่ะ โอเค
ไม่ที่ปิดตาเลยนะ
อันนี้ก็คือเป็นน่ารักไปเลยจ้า อันที่เอามาคือไม่เอาแล้ว อ่า
แล้วปิดตายังไงวะ
มีซ้อม
เดี๋ยว
มีซ้อม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออปัง
<laughs>
ปังสุด
บ้าง
ตื่นเต้น
พูดดังๆพูดดังๆ
ตื่นเต้น ให้รู้สึกไงอะ
เออ
เออ
ไปจะร้องไห้ปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
<laughs>
ไปร้องที่นู่นแล้วกัน
ไปลองที่ดูแล้วกัน เออ คิดถึงบ้านก็ ก็โทรหาบ้าน เออ
เออ
แต่จะไปไหนนะเนี่ยยังไม่รู้เลย
ไปฟลอริดา
เออ ไปทำอะไรคะ
ไปทำงาน
เออ ทำงานอะไรคะ
ทำงานครัวที่โรงแรม
อ๋อ โรงแรมอะไรคะ
เจ ดับเบิลยู Marriott Marco Island Beach Resort
ว้า ฝึกมาแล้ว <laughs>
ฝึกมาแล้ว
เออ เป็นไงมั่ง
รอดรอดไปเถอะ
รอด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 โอเค ไปค่ะ รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ เกิดเหตุการณ์นะคะ อันนี้เอามาแล้วนะคะ ไออันสีขาวๆในคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็ดันลืมนะคะ น้องก็เลย วิ่งไปดูให้ นะคะ อ๋อ
เช็คอิน
อ๋อเช็คอินเช็คอิน เออ ก็ยังว่ามันยังไม่ได้เช็คอินนี่ว่า ตอนนี้ก็กำลังไปเช็คอินนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ
รอดู vlog ตัวเต็ม
อ๋อเฟิร์นไม่ให้เฟิร์นไม่ให้เฟิร์นไม่ให้พูดคำว่าทุกคนนะคะ น้องบอกว่าเลิกพูดคำว่าทุกคน ก็ทุกคนเขาดูอยู่เนี่ย เฟิร์นอยู่นี่
นี่ไง
<laughs> ไปแล้วนะคะ นี่ทำอะไรต่ออ่ะ
กระเป๋าเอ้ยเอเอเออันเนี้ย
อันนี้ค่ะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปรูป
อ๋อโอเค อันนี้ก็คือทาง เอเจนซี่นะคะ ให้น้องๆเปลี่ยนเสื้อ เพื่อที่จะเสื้อตัวเล็กไปปะ <laughs> เสื้อมันตัวเล็ก
อันนี้เอ็ม
จริงเหรอ เสื้อมันโหดมาก
คือคือเป็นโดเรมอนแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ไข่มุกมันทำไหนเฟิร์นถ่ายดูสิ อันนี้ก็เป็นลุคของนางนะคะ ลุคตัดอ้อยกันนะคะ ตื่นเต้นปะใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้ว
นี่ก็
ฮะ
เปล่า
โอเค อะไรดีๆนะ ถ่าย นี่คือเราต้องขึ้นตรงนู้นแค่นั้นนะคะ กอดทุกคนหรือยัง
โอเค ไป
ไป
ไอ้ว่างั้นเถอะ นี่เตรียมแล้วเตรียมกล้องแล้ว
เฟิร์นอย่าลืมภารกิจเจเต้ยนะ
โอ้โหเจเต้ย หนูว่ายาก เออส่งไปให้ส่งไปบอกเจเต้ยให้ด้วยนะ
ได้ เต้ยบ้าง อยากฝากอะไรไปถึงเจเต้ยบ้าง
เจเต้ยรออุ้มอ๋อไม่ใช่ <laughs> คิดถึง จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะๆแล้วกลับมาหา
โอเค คือเดินไปเดินมานะคะ เฟิร์นอย่าเดินเร็วดิ ยังไงก็ต้องรอญาติแกอยู่ดี
ก็มันช้าของบ้านเธอแล้วเนี่ย
อ้าวเราจะรู้ไหมอะว่าเขาให้ประตูไหน เขาไม่บอก
เขาเรียกขึ้นเครื่องหกโมงสี่สิบห้ากี่โมง
ใกล้แล้วล่ะ เราต้องรีบไปแล้วแหละ
ไม่จะให้ตังค์มาไม่ได้ใช้หรอก
ฮะ
ตังค์ไม่ได้ใช้หรอก
พกไว้ดิ เดี๋ยวเวลากลับมาก็เอามามา เอาไว้นั่นแหละ ไม่รู้เข้าไปข้างในเผื่อวิ่งไปซื้ออะไร
เผื่ออะไรโดนทิ้ง เหรอ
ไม่มีแล้วมั้ง แกไม่ได้มีอะไรให้ทิ้งแล้วมั้ง
พี่ก็เดินกันลีลาอีกอะไอ้น้ำอ่ะ
บอกเขาเดินเร็วๆหน่อย
ไอ้น้ำอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอะไร
ปนาเขาคิดถึง
ขึ้นทางนี้เหรอ
พอก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดีใจที่น้องจะไปไปมีสามี โอ้ย
เออไปไหนแล้วไม่แล้ว
<laughs> ไปแล้ว ล่าสุดก็คือน้ำตาไหลค่ะทุกคน ก็คือ <laughs> ก็คือยังไงก็รู้สึกน้ำตาไหลอยู่ดี <laughs> เป็นไงบ้างแม่ เดี๋ยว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 สัมภาษณ์เป็นไงแม่ ไอเบิร์นไปแล้ว
กันแล้วทีนี้
<laughs>
ไปแล้วไม่เห็นแล้ว
อ่า อันนี้น้านะคะน้าของเฟิร์น เป็นไงบ้างอะนาง
เอออะไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออันนี้ลุงนะคะ ลุงของน้องเฟิร์นนะคะอ่าเป็นไงพ่อมาส่งเฟิร์น ดีไหม
ได้เห็นฝรั่งด้วย
เป็นไงปีใหม่
ตามไปนะคะ
รอวีซ่าผ่านใช่ไหมเออโอเคเฟิร์นเข้าไปข้างในไม่ต้องร้องนะ ฉันว่า โอเค เป็นไงบ้างเฟิร์นเฟิร์นไปแล้วเฟิร์นไปแล้ว อยู่นี่
เหลือเป็นแค่นี้เลยฮะ
หาอาจารย์ ไหนส่งข้อความหาเฟิร์นหน่อย
มองอ้าว
นี่วางกล้องนี้
ไหนอะ
นั่นแหละ
เฟิร์นกำลังคุยอยู่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่ได้คุยอัดคลิปไว้
อ๋อ
เป็นไงบ้างมาส่งลูก
ก็ดี ดีใจดีใจ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรแต่ก็ดีใจ
อ่าฮะ <laughs> ไม่ได้อะไรแต่ก็ดีใจ
อ่า
เอออันนี้แม่น้องเฟิร์น
เออถามป้าเลยถามป้าเลย
ค่ะ
โปรดทราบ เพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ห้ามรักษากระเป๋าและสิ่งของกับบุคคลแปลกหน้า
นี่ฮะ ตอนนี้ ส่งเฟิร์นแล้วนะคะ สมาชิกทุกคน ตอนนี้กำลังรอรถมารับค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับทางออกทางนี้ค่ะพ่อ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนก็นี่นี่เอ้ยเขาให้ออกทางออกไหนอ่ะ น่าทางนู้นเหรอ นี่นี่นี่เหรอ พอมาสนามบินนะคะ ก็คิดถึงวันเวลาที่เราได้บินนะคะ เดี๋ยวรอให้มันมีโควิดหายดีดีกว่านี้นะคะเราจะได้ไปเที่ยวบ้างนะคะ แต่คงไม่ได้ไปอเมริกาหาน้องนะคะก็คิดว่าวีซ่าต้องไม่ผ่านแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวเรารอรถตู้ที่จะมารับเราก่อนนะคะ
ใช่ไม่ใช่หรอก ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เขาคันขาว
นี่สมาชิก เฟิร์นโชคดีนะ บ๊ายบาย